This is Nanana Thailand.
Boxing News YouTube channel.
If you're into boxing,
Boxing.
we have something in common.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวยเราคือพวกกันคุณอยู่กับผมแอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงแม้ว่าก่อนชกเนี่ยโอ้โหแฟนมวยก็อาจจะแบบ แม่มันประกบหลุดอะมวยคู่เนี้ยระหว่างเกวันต้าเดวิสกับลามอนโรชหลายๆคนบอกว่าไอ้แท้งเอาหมูมาเชือดอีกแล้วต่อยฆ่าเวลาเหมือนอุ่นเครื่องอะไรทำนองนั้นโอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่าราคามวยเนี่ยมันต่างกันแบบราวแบบบนฟ้ากับลึกลงไปในเหวเลยแต่พอชกกันจริงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะและแม้มวยคู่นี้จะชกกันมาประมาณเกือบเกือบเดือนละผ่านมาเกือบเดือนแล้วแต่ว่าดราม่าก็ยังถูกพูดถึงกันอยู่โดยเฉพาะอีตาลุงคนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าลุงแกเพิ่งตื่นหรือว่าเพิ่งได้ดูมวยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนี่แกก็ออกมาแบบคอมเมนต์ซึ่งแกเนี่ยก็เป็น commentator อยู่แล้วเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังอยู่นะครับดาเรนบาร์เกอร์นั่นเองแกก็มองว่าเกวันต้าเดวิสทำเสียเรื่องอ่ะเสียชื่อเสียงในไฟต์ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อแบบเหมือนขอเวลานอกเองนะครับกลางยกที่ 9 เพื่อให้พี่เลี้ยงเนี่ยเช็ดวาสลีนออกจากตานะครับในการชกกับลามอนโรชเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาณบาร์เครเซ็นเตอร์บรุกลินนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไอ้แท้งเนี่ยถึงกับเดินไปให้พี่เลี้ยงเช็ดตาซึ่งตามกฎแล้วพี่เลี้ยงไม่ควรที่จะขึ้นมาสะเอะบนเวทีระหว่างยกด้วยซ้ำแบบนี้มันต้องโดนปรับแพ้สถานเดียวแต่กรรมการสตีฟวิลลิสกลับปล่อยผ่านแถมยังไม่นับแท้งเนี่ยมันโดนชกล้มชัดๆแล้วก็ทรุดลงไปคารวะฮ่องเต้หลังจากช็อตนั้นเนี่ยก็เดินไปหาพี่เลี้ยงเหมือนขอเวลานอกให้พี่เลี้ยงเช็ดตาดื้อๆออกแนวแก้เขินซะมากกว่าถ้ากรรมการนับในยกนั้นนะโรชก็จะชนะ 10-8 และไฟเนี่ยเขาก็จะถูกตัดสินให้เป็นแชมป์คนใหม่ไปเลยการชกครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินที่พลาดมากๆทำให้แท้งรอดจากการเสียแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ WBA แล้วก็รอดจากการแพ้ครั้งแรกในชีวิตไปแบบหวุดหวิดด้วยไอ้แท้งเนี่ยนะมันทำตัวอย่างกับเด็กๆขอพักยกเองเพื่อให้พี่เลี้ยงเช็ดตานักมวยอาชีพคนอื่นวาสลีนเขาก็เข้าตากันเยอะแยะไปแต่เขาก็ไม่เคยขอเวลานอกขอพักยกกลางครันแบบนี้นะพวกเขาเนี่ยก็ต่อยกันทั้งที่ตามัวๆนั่นแหละ การที่แท้งทำแบบนี้แสดงว่าเขาเริ่มสติแตกในช่วงท้ายยกที่โรชนั้นเริ่มเดินเกมรุกกดดันอย่างหนักแต่ต้องบอกว่าผมไม่เคยเห็นนักมวยคนไหนขอพักยกเองแบบนี้นะนี่มันกีฬาที่ต้องเจ็บตัวนะเว้ยดาเรนบาร์เกอร์ให้สัมภาษณ์กับ DAZN Boxing นะฮะเมื่อถูกถามว่าเกอร์วันต้าเดวิสเสียชื่อไหมเสียรังวัดไหมเสียเครดิตไหมในไฟต์เนี้ยนะฮะในการขอเวลานอกในยกที่ 9 ที่ชกกับลามอนโรชเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาเขาน่ะประสบความสำเร็จมาเยอะนะแล้วผมก็ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเขาทำอะไรแบบนี้ <laughs> เสียจริงนะ ผมว่าโดนวิจารณ์เยอะมากในไฟต์นี้เนี่ยแล้วก็แบบถูกมองว่าส้วมไปเลยกากไปเลยอะเกอร์วันต้าเดวิสจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมาแบบฟอร์มโหดๆเลยต่อยคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ๆกว่าแบบน็อกด้วยนะครับแล้วก็ถูกยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นมวยประเภทแบบกำปั้นหนักนะฮะกำปั้นสังหารโป้งน็อกโป้งนับแม้แต่ บาริออสนักชกตัวสูงๆอ่ะก็เคยโดนคนน็อกมาใช่ไหมแล้วก็มีไรอันกาเซียเนี่ยก็ถูกเกอร์วันต้าเดวิสน็อกใครจะไปคิดว่าแบบประกบกันมาลามอนโรชเนี่ยใครก็ไม่รู้จะมาทำแบบนี้โอ้โหชกไปชกมากลายเป็นแท้งเสียฟอร์มซะเองก็ต้องมีการ rematch กู้หน้ากันแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะประมาณสักเดือนมิถุนายนมวยคู่นี้จะ rematch กันนั่นเองนะครับเอาละครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากกันมาสร้างสีสันในวงการมวยเพื่อให้คุณเวลาแบบดูมวยลุ้นไฟท์เนี่ยจะได้แบบ มันดูมวยสนุกมากขึ้นนั่นเองเอาละครับอย่าลืมนะถ้าเกิดคุณชอบถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยกันละกันนะครับให้กำลังใจกับนะนะนะไทยแลนด์ของเราหน่อยโอ้โหตอนนี้ท้อแท้เหลือเกินทำคลิปไปโอ้คนดูก็น้อยยอดวิวก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคลิปนี้ไปก่อนเลยครับขอบคุณสำหรับการติดตามที่รักทุกคนกราบงามๆครับ